เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยเกิดจากการอุตริไปกู้เงินนอกระบบ
60% ต่อเดือน
60% บาทต่อเดือน
ถูก
อีช่วงที่ทรมานจิตใจที่สุดและดอกสูงที่สุดในชีวิตคือจ่ายดอกวันละเท่าไหร่
3-4 หมื่นบาทนะ
ดอกวันละ 40,000 ที่ดาราเขาบอกว่าอ๋อคุณแม่สีดาจะได้ยืมเงินไปทั้งวงการก็คือยืมคน่นี้ไปจ่ายตรงนี้ยืม่คนนี้มาจ่ายคนนี้ต่อ
ใช ใช แต่เขาไม่รู้ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่จะคิดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเข้าบ่อนหรือเปล่าเนี่ยเองทำไมไปยืมเงินคนทุกวันเลยกู้เงินคนอย่าใช้คำว่ายืมเลยกู้แล้วให้ดอกบางคนเนี่ย กู้2 วันดอก10%อะนักแสดงนี่แหละยังด่าเราอีกเลยให้ตรงเวลาด้วยบางคน หาเงินมาเนี่ยไม่ได้กินได้ใช้หรอกนะ ที่ยืมเงินกู้เงินคนไม่ได้กินได้ใช้หรอกนะแม่มาเก็บทุกวันตี 2มันยังมาเก็บเลย
กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ
โอ้ ขอโทษนะชั่วโมงนั้นน่ะไก่ชิ้นหนึ่งแย่งกับหมากิน กู้เงินคนทุกวันนะอาจารย์แต่ไม่ได้กินได้ใช้หรอก ให้คนพวกนี้หมด คนก็ถึงได้คิดว่าเราเข้าบ่อนไง ไม่งั้นจะไปกู้ใครได้ทุกวันถูกไหม นอกจากคนติดการพนัน ไม่ใช่เรา
ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์บอกว่าชนะคดีนะคะ
ค่ะ
แม่ก็น้อยใจคนในวงการอีตอนแหมถูกฟ้องแล้วลงกันได้ทุกฉบับเนี่ยพอชนะมา2แผ่นมีฉบับไหนบ้างไหมเนี่ยจะลงให้สีดา
มาก ชีวิตมันไม่มีอะไรจะเสียมากไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไม มันเหมือนถูกสาปไปเลยอะอาจารย์มันว่า มันแบบมันมิตรธรณีอะเราไม่เข้าใจอะ คนดีเนี่ยบางครั้งถ้าอะไรมันแบบมันจะเกิดขึ้นกับเราช้าหน่อยเนี่ยเราก็ว่าไม่เป็นไร สำหรับชีวิตอย่างสีดานะ สีดาคิดว่าไม่เป็นไรหรอกถึงมันจะแบบ ช้าหน่อย สีดาก็สู้สีดาก็คอย
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax แซ่บทั้งช่อง